สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพามากินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ที่วัดใหม่นะครับ วัดใหม่ ข้างวัดกลางบางแก้วนะครับ คนมาเยอะมากเลยนะครับก่อนจะกินเราก็ต้องปรุงก่อนนะครับเพื่อนๆ ใส่พริกนะครับ น้ำตาล
นะครับ
ทรายขาวนะครับ คือมันต้องให้ครบสูตรนะครับมันจะอร่อย น้ำส้ม น้ำปลาครับ
น้ำมันนะ
โอเคนะครับผม หลังจากที่รอมา ประมาณ น่าจะประมาณ
เอาเสร็จก็คือ
40 นาทีได้นะครับวันนี้ก็ได้กินนะครับ ประมาณน่าจะรอได้อยู่ประมาณ40 นาทีนะครับใช่ไหมน้ำมนต์ ประมาณ40 นาทีเนาะ เด็กๆหิวมาก โอเคนะครับวันนี้ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็ปรุงเสร็จแล้วก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ อร่อยนะครับเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นเนื่องในโอกาสของ วันแม่ด้วยนะครับก็เลยพา แม่บ้านมาทำบุญนะครับแล้วก็ วันนี้เป็นวันพระใหญ่ด้วยนะครับ ก็เลยวันนี้ มีโอกาสได้พามานะครับวันนี้
เนี่ย ยอด ก็ ถือว่าคุ้มค่ากับการรอคอยอยู่ใช่ไหมคุ้มค่ากับการรอคอยไหม น้ำมันบอกอร่อยมากครับ อันนี้เราไม่ได้รีวิวนะครับคือเราถ่าย มาเราก็ถ่ายที่จะถ่ายเราก็ถ่ายไม่มีสปอนเซอร์อะไรเลย อร่อยมากเลย นี่นะครับเพื่อน
นี่แหละครับครอบครัว GM Family ครับผม ทำงานไป เที่ยวไปกินไปนะครับ ชีวิตก็มีความสุข เพื่อน
แม่ยังไม่กิน
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องเรานะครับ อร่อยไหมลูก ทราบมาจากบาท ทราบมาจากบาท นะ ก็ 446 ชามละ40 บาท ชามละ40 บาทเพื่อน
อร่อยมากเลยค่ะ ถ้าอยากได้เบบี้ทีอ่ะ
เขาให้เนื้อมาเยอะนะครับ ให้เนื้อหมู เยอะอยู่ มาครับเพื่อนๆ แน่นอนหมดนะครับวันนี้ เราก็พูดแบบไม่ได้อวยนะครับคือมันอร่อยจริงๆนะครับ เอาแบบน้ำก็ไม่ให้เหลือนะครับ ร้านเขาจะอยู่ริมแม่น้ำเลยนะครับ แม่น้ำนครชัยศรี
ต้องตอบได้ไหมอ่ะ
เอาง่ายๆคือนั่งทั้งวันได้เลยครับบรรยากาศก็โอเค เหมือนที่พูดนะครับ น้ำก็ไม่เหลือ โอเคนะครับเพื่อนๆหมดแล้วนะครับผมรู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
ยำแซลมอน
คลิปหน้าจะกินอะไรให้ดูก็รอติดตามชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับผมโอเคครับสวัสดี